ลูก้า มอดริช พอล พ็อกบา ออนเดรส อิเนียสตาจำหน่ายเกมของแท้ถูกที่สุดแล้วได้ทันที ไปหาดูได้ครับที่ Store Top Up หรือว่าถ้าจะคุยกับร้านไปหา Store Top Up ที่ใน ลานแอปได้ครับ ลิงก์จะอยู่ข้างล่างนะครับกำลังมองหาที่เติมเงินในเกม FIFA 16 หรือว่าเกมอื่นๆ ราคาถูกไปดูได้ครับที่ MMOROG แล้วถ้าใช้รหัสของผม เอ็น เก้าสิบสี่ คุณจะได้ลดอีก หกเปอร์เซ็นต์ครับ ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับกับ Channel inat เก้าสิบสี่ fifa 16 Pack Opening นะครับ แล้วสำหรับวันนี้ผมจะมาลองดวงเปิดแพ็ค Team of the Year Midfielder เองนะครับ มีตรงกลางอะ Midfielder ตรงกลางครับ มีพอล พ็อกบา อิเนียสตาแล้วก็ลูก้า มอดริช มีแค่ สาม ตัวนะครับ แต่ Midfielder มีแค่ สาม ก็อยากลองหวังจะได้ครับ อาจจะได้ไม่แน่นะ ไม่แน่นะแอแพ็คห้าพัน ก่อนมา ลุยพวกแพ็คแบบนี้ก่อนครับมาเลยอ g ก โรคุณใครว่านัชโช คุณอ g ก โรอีกแล้ววะฮึดจ้ะ ซี ดี เอ็ม ใครไม่รู้ครับจากเทอร์คีโทพาลเมสซี่อยู่หน้าแพ็คพอกบ้าอยู่ในแพ็ค คาซามิใครวะ มา gold pack สุดท้ายครับ หลังจากนี้เราไปพรีเมียมบ้าง มีพรีเมียม gold pack สุดท้ายฮึดจ้าบรูมัน what แพ็คละ เจ็ดพันห้าร้อย พรีเมียม gold pack แพ็คแรกลาคาเซต come on อเล็กซานดาอเล็กซานดาให้ใบสีฟ้าหรือเปล่าไม่ใช่ครับโรดริเกส shit come on where is my team of the year อี เอ นี่ ไม่ใช่ไม่มี rare เลยอะวะ first premium pack premium place pack พอพอกบ้าเถอะ Premium Gold Play Pack แพ็คที่สอง let's go มาขอสักหน่อยเถอะเอ้ย โอ้โห นึกว่าทำไมผมนึกว่าเป็นยายาโทเลครับ ตกใจหมดเลยครับ แต่ยายาโทเรมันเป็น ซี เอ็ม ไม่ใช่ ซี ดี เอ็ม ได้ชิคทิโอเต้ครับ ชิบหายว่ะเอ๊ะทำไม Team of the Year มันได้แม่งยากมากอะได้ยากมากมาบูฟอนไม่ใช่ครับซีรีกู ขอร้อง ขอร้อง อี เอ ทำไม นี่แน่ หลังจากนี้เหลืออีกหนึ่ง Mega Pack ครับฮอเฮนเดอร์สันไม่ใช่ครับเจมส์มิลนา fuck you อี เอ fuck you Mega Pack นะเว้ย อี เอ Mega Pack อุ้ย กุสตาโว ไอหอยทอด กุสตาโวครับซิโซโค โอ้โห โอ้โห โอเคครับท่านผู้ชมก็สำหรับ pack opening วันนี้ Midfielder Team of the Year จบไปก่อนแค่นี้นะครับ ผมแพ็คอะไรไม่ได้เลยว่ะ จาก Special Promo Pack นะครับ ไม่ใช่แพ็คธรรมดาเหมือน ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย อะไรแบบเนี้ยผมเปิดไปอยู่ แต่พวกนั้นผมไม่หวังอยู่แล้ว แต่ผมมี Promo Pack ขนาด Promo Pack ยังไม่ได้ให้อะไรผมเลยครับ โอ้ยเสียดายมากเลยเสียดายมาก ก็อย่าลืมนะครับผมก่อนจะไปกดปุ่มไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าอยากดู Pack Opening Video อีกในคราวหน้า แล้วกดติดตามผมข้างล่างได้นะครับ ถ้าอยากติดตาม FIFA 16 Video Pack Opening หรือว่าวิดีโอ FIFA อื่นๆของผมครับ ในตอนต่อๆไปกัน มาพบกับผมได้ด้วยนะครับ ที่ในเพจ inat เก้าสิบสี่ ลิงก์ของผมจะอยู่ข้างล่างเลยนะครับ แต่สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแค่นี้ สวัสดีครับ มา เมสซี่ส่งดิเมสซี่ส่ง สวยงาม